แปลว่าเราไม่ได้ไม่ได้แค่ล้างจานอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นการหมายถึงล้างทุกอย่างในในอ่างที่เราวางไว้อะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินแล้ววางไว้อะนั่นก็คือหมายความว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์หรือไม่ใช่จานอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นด้วยนะคะ ควบอย่างอื่นไปด้วย เพราะฉะนั้นใช้คำว่า לשטוף כלים นะ อันนี้หมายถึงว่าการล้างอุปกรณ์ต่างๆในครัวนั่นเองนะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าคนหรือผสมนะคะ คนหรือผสม ใช้คำว่าอะไร เลอาเรฟ เลอาเรฟนะ เลอาเรฟนะอ่ะเลอาเรฟนะคะคำว่าคนหรือผสมนะคะ โอเคนะอ่ะต่อมาคำว่าเติมหรือเพิ่มเติมหรือเพิ่มนะคะ เราจะใช้คำว่า להוסיף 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 นะ להוסיף เติม เพิ่มเติมนะคะ โอเคนะอ่ะต่อมาคำว่าชิมรสชาติต่างๆนะคะ ชิมอ่ะชิมดูซินะคะอ่าใช้คำว่า לטעום นะ לטעום לטעום นะคะ לטעום นะ לטעום แปลว่าชิมนะคะ ชิมอ่าชิมรสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเคนะ เราจะบอกเขาว่าเออ เธอลองชิมดูซิ לטעום ซิดูดูซิว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำนี้ได้เลยนะคะอ่าเวลาชิมอาหารชิมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ จะบอกจะได้บอกเขาถูกเนาะ โอเคนะคะอ่าคำว่า serve นะคะ להגיש להגיש นะคำว่า serve นะคะ להגיש แปลว่า serve เนาะ ต่อมาค่ะคำว่าเอาออกนะคะ เอาออก להוציא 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 นะคะ ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยออกเสียงซี่เท่าไหร่นะคะ พี่จะออกเสียงควบตัวจอจานด้วยนะคะ ก็คือจะใกล้เคียงกับภาษาพูดของอิสราเอลนะคะ มากที่สุดก็คือ להוציא พี่จะออกเสียงจอจานมากกว่าซอโซนะคะ להוציא นะคะ להוציא นะ